ยูเนสโก้ประกาศรับรองสงกรานต์ไทย เขมรจะเอายังไงต่อล่ะครับคราวนี้ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวน่าสนใจอยากจะนำมาเล่ากันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเรื่องราวข่าวดีของพี่น้องชาวไทยเรา หลังจากที่ UNESCO ประกาศรับรองให้ประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทย เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา หลังจากที่ได้มีการลงมติในที่ประชุมว่าด้วยการสงวนวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ครั้งที่ สิบแปด ที่ประเทศบอตสวานาทำให้สงกรานต์ไทยนะครับกลายเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ชิ้นที่สี่ของประเทศเรา หลังจากที่ผ่านมามีโขนไทยนวดไทย และก็รำมโนรานะครับที่ถูกรับรองไปก่อนแล้ว และก็อย่างที่ชื่อการประชุมบอกนั่นแหละครับ ว่าการรับรองเพื่อสงวนและรักษาวัฒนธรรม ป้องกันจากภัยคุกคามต่างๆและหนึ่งในภัยคุกคามที่สงกรานต์ได้รับมาตลอดก็คือจากเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงที่จ้องแต่จะเคลมนั่นแหละครับ และแน่นอนว่าเมื่อไทยสมหวังได้รับรองเป็นมรดกโลก งานนี้เพื่อนบ้านผู้จ้องจะเคลมก็ต้องผิดหวังกันไปตามระเบียบล่ะครับ งานนี้ก็ทำเอาคแมร์โซเชียลเนี่ยเดือดกันใหญ่เลยทีเดียวนะครับ โดยงานนี้กระแสออกมาเป็นหลายด้านด้วยกัน มีทั้งน้อยใจยูเนสโกว่ารับรองไปได้ยังไง ทั้งที่ไทยเนี่ยขโมยของพวกเราไป หรือยูเนสโกกลายเป็นเครื่องมือโจรอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ก็บ่นอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าตัวเองก็ใช้ยูเนสโกเป็นแหล่งอ้างอิงเคลมมาตลอดนะครับ บางส่วนก็ออกมาโทษกันเองว่ามัวแต่สนใจเรื่องอื่นเรื่องเวียดนาม มัวแต่เมากันอยู่บ้างจนไม่ทันไทย บ้างก็โทษกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับว่าไม่ยอมทำอะไรเลย ก็เรียกได้ว่าฟาดงวงฟาดงากันไปทั่วล่ะครับ ก็ไม่รู้ว่าเห็นความผิดของคนเหล่านั้น หรือว่ากระทรวงเหล่านั้นจริงๆ หรือเพียงแค่หาที่ลงแก้เขินไปอย่างนั้นเองนะครับ แต่ก็มีบางส่วนเหมือนกันนะครับ ที่ออกมาดึงสติเพื่อนร่วมชาติว่าให้ยอมรับเถอะว่าประเทศไทยเนี่ยทำดีกว่าเราจริงๆ ครับมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นแหละ และที่สำคัญควรจะอธิบายให้กันเข้าใจด้วยว่าไทยไม่ได้ขโมย แต่เป็นเขมรนั่นแหละที่พยายามจะเคลมแต่ไม่สำเร็จถึงจะถูกต้องจริงๆ และก็อย่างที่ผมเคยพูดในหลายๆคลิปนะครับว่าการเคลมวัฒนธรรมนั้นมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อหวังดึงนักท่องเที่ยวหรือด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ เพราะอย่างแรกเลยคือสิ่งที่คุณหวังจะได้มันเป็นไปได้ยากหรืออาจจะไม่ได้เลย อย่างเช่นกรณีสงกรานต์อยากบอกชาวโลกว่าเป็น original นะครับ พยายามแหกปากตะโกนอยู่ข้างกำแพงมาตั้งหลายปี พยายามจะจัดงานเลียนแบบทั้งที่บ้านตัวเองแล้งจนจะอดน้ำตายกันอยู่แล้วนะครับ เพื่ออยากจะใช้คำว่าสงกรานต์เหมือนกับไทย แต่พอยูเนสโกประกาศออกมาแบบนี้ จะทำยังไงต่อล่ะครับ ต่อไปถ้าจะดันทุลังใช้สงกรานต์อีก มันก็เป็นเหมือนการช่วยโปรโมทประเพณีของไทยให้โด่งดังขึ้นไปอีก ต่อให้พยายามจะแปะธง หรือลงท้ายด้วยคำว่าขแมร์ original in Cambodia from อังกอร์วัดหรืออะไรก็ตามนะครับ คนทั่วโลกเขาก็จะรู้จักสงกรานต์ในนามของประเทศไทยอยู่ดี จะยอมเป็นพรีเซนเตอร์วัฒนธรรมสายฮาให้ไทยไหมล่ะครับ ลองคิดดูแล้วกัน อย่างที่สองคือส่วนที่เสียไป มีอะไรบ้างล่ะ อันนี้ไม่นับรวมเสียหน้านะครับ อย่างแรกก็คือเสียเวลา กี่ปีแล้วล่ะครับที่พยายามจะเป็น original สงกรานต์ ถ้าเอาเวลาส่วนนี้ไปหาข้อแตกต่าง และก็ส่วนที่ดีของโจลชนัมทเมยเนี่ยมา present แล้วก็โปรโมท ก็น่าจะสร้างอัตลักษณ์และตัวตนให้ประเพณีของตัวเองได้พอสมควรนะครับ และมันจะกลายเป็นรากฐานให้วัฒนธรรมพัฒนาขึ้นไปในอนาคตอีกด้วย กลับกันครับเมื่ออยากได้สงกรานต์ไทยโดยยอมทิ้งรากเหง้าประเพณีของตัวเองเนี่ยยอมทิ้งชื่อโจลชนัมทเมยไปแบบไม่ใยดี เพื่อจะบอกโลกว่าเรามีแต่สงกรานต์และมีมานานก่อนไทย เมื่อผลการประกาศรับรองของ UNESCO ออกมาแบบนี้เนี่ยลองถามตัวเองดูว่าจะกล้ากลับไปเรียกเทศกาลนี้ในชื่อเดิมอีกไหม ผมว่าคนในประเทศนะครับก็คงจะเรียกเหมือนเดิมนั่นแหละตามบรรพบุรุษ แต่จะเอามาประกาศเชิญนักท่องเที่ยวให้มาร่วมประเพณีโจลชนัมทเมยเนี่ยผมว่ามันก็มีเขินเหมือนกันแหละครับ นี่แหละครับสิ่งที่ผมเคยบอกเคยเล่าในคลิปเก่าๆว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ของการเคลมวัฒนธรรม สิ่งที่จะตามมาก็คือ คุณจะไม่ได้สิ่งใหม่ที่พยายามเคลม และจะเสียสิ่งเก่าๆที่มีมาแต่บรรพบุรุษไป ตอนนี้ผลลัพธ์มันเห็นชัดเจนแล้วว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ หวังว่ามันจะเป็นบทเรียนให้พวกคุณคิดได้เสียทีนะครับ ถ้าไม่เห็นแก่หน้าบรรพบุรุษ ก็ขอให้เห็นแก่ลูกหลานในอนาคตเถอะครับ เหลือรากเหง้าไว้ให้พวกเขาได้ยึดเหนี่ยวความเป็นกัมพูชาเอาไว้บ้าง ถ้าเลิกได้ก็เลิกเถอะครับไอการเคลมเนี่ย แต่ถ้าเลิกไม่ได้จริงๆก็ขอขอบใจล่วงหน้าสำหรับการช่วยโปรโมทวัฒนธรรมไทยให้โลกรู้จักในเวอร์ชั่นตัวตลกก็แล้วกันนะครับ ครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมอยากเล่าทั้งหมดในวันนี้ ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ก่อนจากกันไปก็ขอฝากทุกๆท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ